อ่ะ นี่คำหนึ่ง เป็นแบบเหนียวนิ่มอะ เหนียวนิ่ม เป็นแบบเหนียวนิ่ม ขนมเปียกปูนแบบเหนียวนิ่ม เดี๋ยวพี่ออนพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวใส่ในถาดนี้เลย เดี๋ยวค่อยไปโรยมะพร้าวในบ้าน น้องฝ้ายอิ่มแล้วไปแล้ว พี่ออนทำขนมเปียกปูน น้องไมโลไม่สนใจเดินไปตรงนู้น พี่ออนเอานมอาหารไปให้กินตรงนู้นนะ น้องไมโลมันไม่ยอมเดินมาตรงนี้ มันเดินมาแล้วมันเดินไป น้องฝ้าย พี่ออนก็จะให้น้องฝ้ายกินขนมเปียกปูน พี่ออนจะให้ อ่ะ น้องฝ้าย พี่ออนตักเป็นคำๆไปแล้ว พี่ออนกวนเมื่อตะกี้นี้ เตี้ยแบนนิดเดียวอะ เตี้ยแบนนิดเดียว สูตรแบบประหยัดแป้งไม่ได้ทำมา 2 ปีแล้ว ทำทิ้งก็กิน 2 ปี เป็นแบบเหนียวนิ่ม ถ้าใส่แป้งเยอะก็เดี๋ยวต้องใส่กะทิเยอะน้ำตาลเยอะ เครื่องปรุงอย่างอื่นเยอะตาม เอาแบบนิ่มๆพอ พี่ออนคลุกมะพร้าวให้น้องฝ้ายแล้ว เป็นแบบคำๆ เหนียวนิ่ม ก็ให้น้องฝ้ายกิน น้องไมโลก็กินนมตรงนู้น ให้น้องฝ้าย พี่ออนชิมคำหนึ่งดิ อื้อหือ น้องฝ้าย อีกป่ะ ส่งมาเลยค่ะพี่ออน นั่นแหละ ส่งมาเลย น้องฝ้ายเลียปิ๊กปากเลย อ่ะ นี่คำหนึ่ง เป็นแบบเหนียวนิ่มอะ เหนียวนิ่ม เป็นแบบเหนียวนิ่ม ขนมเปียกปูนแบบเหนียวนิ่ม เดี๋ยวพี่ออนพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวใส่ในถาดนี้เลย เดี๋ยวค่อยไปโรยมะพร้าวในบ้าน น้องฝ้ายอิ่มแล้วไปแล้ว อิ่มแล้วขอบใจค่ะ พี่ออนก็กวนขนมเปียกปูนเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่ออนก็จะเทใส่ถาด ก็แบบนี้ พี่ออนก็เทใส่ถาด ตักขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวพี่ออนจะทำการเอาเปียกปูน พี่ออนก็จะทำการกระจายในถาดให้ทั่ว เกลี่ยเกลี่ยทำนิดเดียวปี 2 ปีทำกินทีนึง ซื้อกินก็ตกงานไม่มีปัญญาซื้อ ต้องทำกินเองค่ะ ทำกินเอง เมื่อก่อนแม่ขายขนมแค่ช่วยเขากวน ไม่รู้ว่าใส่อะไรลงไปบ้าง ไม่รู้อะไรทั้งนั้น ไม่ได้สนใจ พี่ออนก็คิดค้นสูตรของพี่ออนเอง แต่แม่ทำเปียกปูนอร่อยมาก อร่อยมากที่สุดก็คือเปียกปูนนะ อย่างอื่นก็ธรรมดา เดี๋ยวพี่ออนก็ปล่อยจะเกลี่ยเสร็จแล้วไปโรยหน้ามะพร้าวเตรียมไปแล้ว